สวัสดีครับผมกิมมออยู่ในเกม Lego Jurassic Park ภาคที่ห้านะครับผมโอ้เย่ไป let's go โอ้ยโอ้ยโอ้ยเนี่ย ไปอยู่อะไปอยู่ไปอยู่ อ๋อ โอเค มาเลยเพื่อน ลองใช้อีนี่นี่ แล้วก็กด มีปาลูกบอลไป สวยๆ เยี่ยม แล้วก็ประกอบสินะ อ๋อไม่ใช่ อ๋อ โอเคอยู่ขึ้นมา แล้วก็ใส่อันนี้ แล้วก็หมุน โอเค หมุนอีก แล้วยังไง อ๋อ ไม่ได้อ่ะ อ๋อต้องใช้ skill ของตัวอะไรวะเมื่อกี้ไหนเอาใหม่ดิ ไป โอเคโอเคโอเค อืมไม่ได้อะทำไงวะ ต้องมีกุญแจ อ๋อโอเค อ๋อก็ไม่บอกให้เข้ามานะไอสัตว์กูจะรู้ไหมเนี่ย โอเคได้กุญแจแล้ว อันนี้เหรอไม่ใช่อ๋อนี่มันของ Jurassic World ไม่ใช่เหรอวะ เราก็ต้องมาอันนี้ก่อนเนาะ เสียบเข้าไป อืม เรียบร้อยเปิดมาแล้ว อันนี้แหละ อ๋อผ่านแล้วเหรอแค่นี้นะ หมุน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  โอเค นี่ก็กลับมาอยู่ที่เอ่อพิพิธภัณฑ์ไดโนเสาร์ ด็อกเตอร์ ฮัลโหลฮัลโหล รอนี่นะเดี๋ยวมา อู้ไส้กรอกแล้ว ถ้าไม่ใช่เลโก้ก็มีแค่ไส้กรอกกับกล้วยนี่แหละอุ้ยติดคางเต็มเลย ฮะ raptor เฮีย raptor มา raptor มา เออไปซ่อนไปซ่อนเราน้องน้องน้อง เอาไอ้เหี้ยมึงปล่อยไดโนเสาร์ก็มาอย่างงี้เหรอ เย้ เหี้ย อย่าไปมองมันเหี้ยโคตรล้ำเปิดประตูได้ด้วย กูกูได้กลิ่นมนุษย์แถวนี้ ทำไมมันไม่สอนวะ โอ้มาอีกตัวตัวเดียวก็ว่าแย่แล้วมาอีกตัวอีกแล้ว เฮ้ยมันแดกมันแดกกล้วยกับผักด้วยเหรอ เออ ไปไป ซ่อนเร็วซ่อนเร็ว อืมหายไปไหนแล้ววะ โอเคเราก็ต้องมานี่นะ อุ้ย เหี้ย กูได้กินอะไรแถวนี้ แล้วกูต้องทำไงอ่ะ เฮ้ยอันนี้ปลาหมึกเหี้ย เฮ้ย เราต้องทำไงอ่ะ รอมันไปเหรอ มันไม่ไปกูดิดิ ถ้าเกิดกูเดินออกไปเป็นไรไหมวะอยากรู้อ่ะ เฮ้ย ไป เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย โอ้กูได้กินอะไรแถวนี้กินเหมือนคนเลยอ่ะอืม แล้วมันก็ไม่ไปให้กู เพื่ออะไรอ่ะ เออ ไอ้เหี้ย กูต้องทำไงกินเหรอ กินก็ไม่ได้นะ อะไรอ่ะทำอะไรอ๋อลูกบอลเออ ก็ว่าอยู่ไอ้เหี้ยอีนี่ลูกบอลใช่ใช่ใช่ ยังไง ไปโอ้ไกลกว่านี้ ไป หือ โอ้ไส้กรอกเต็มเลยโอ้แดกดีกว่าโอ้ เออเออ ขอออกได้ไหม อ๋อ อ๋อเรื่องอีกตัวเหรอ อีกตัวไม่ได้ อีกตัวไม่มี ถ้ามันแดกไส้กรอกอย่างนี้ อ๋อโอเค แล้วตรงนี้ แล้วอันนี้อะไรอ่ะ ให้เด็กน้อยมุดเข้าไป โอเคโผล่มาทางนี้ เอ้า ชิบหาย ได้ยินเสียงไหมน่ะ มาแล้วครับ มาแล้วครับ ชิบหายแล้ว เอาดู อันนี้อะไรอ่ะ เคเข้าไป เอ้ย เปิดแก๊สเพื่อ อ๋อ ล่อ ล่อมัน แล้วก็ให้อีนี่ปลาใส่ใช่ไหม ไป เดี๋ยวได้มึงแล้วน้อง โยน สวยๆ เยี่ยม ฮะ อะไรวะ โอ้ยหิวซุปไก่อะอยากกินต้มไก่จังเลย ฮัลโหล ไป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  ให้กูออกไว้เนี่ย ยี่ เอา เอาให้กูไปไหนล่ะ เอ้า นี่ก็ไปไม่ได้ หรือว่าให้ระเบิดถังแก๊สเหรอ มา น้อง มุดเข้าไปอีกรอบ มึงให้กูทำอะไรอ่ะ กูหมุนถังแก๊สแล้วล่ะ อ๋อ เดินมาได้อีก โอ้โหยัดเข้ โอเค แล้วมึงไม่มาละ อ๋อ ดันให้พี่มัน โอเค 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 ดันไป อืม เอาแล้ว กูได้ยินเสียงนะนะ ถ้าเป็นกูอ่ะ กูจะ จะให้มันกิน แค่นั้นแหละ โอ้ ไดโนเสาร์กินน่อง โอ้ อร่อย โอ้ เดี๋ยวก็ไป อันนี้อะไรอ่ะ โอเค เราก็มาตรงนี้อีก อันนี้อะไรอีกวะ ไม่ได้ อ๋อ โอเค ต้องเดินไปอีกใช่ไหม กูต้องไปข้างหลังอีกใช่ไหม โอเค ผู้หญิง ผู้หญิงมาเร็ว เออ ย่อเข้าไปน้อง ย่อเข้าไป กูก็ต้อง โอเค โอเค แล้วก็มุดอีกแล้วครับท่าน กูไปโผล่ที่ไหน โผล่ท่อตรงนี้ โผล่ท่อตรงนี้ โอเค เยี่ยม มันได้เสียงแล้ว กว่าละเหี้ย เสียงอะไรวะ มองแป๊บ อืม แถวนี้ไม่น่ามี ไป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  ย่อแล้วย่อไว้ ย่อไว้ เยี่ยมไปเลย อันนี้ไม่ได้ว่ะ ทางนี้ มึงให้กูทิ้งพี่กูจริงเหรอ ไม่ได้ ต้องด็อกเตอร์ ต้องเป็นด็อกเตอร์เท่านั้น อุ้ย เห็นไหมวะน่ะ เหี้ย นั่นเหรอ ดันนะงั้น เอ้ยชนแม่งเลย ย่อไปย่อโอ้มาทีเลยเยี่ยมมานี่ ตามมาตามมา แล้วกูต้องไปไหนอะ โอเคผู้หญิง มา เราจะรอดด้วยกันน้อง อือ เอาชิบหาย ประกอบประกอบประกอบเร็ว ได้เป็นอะไรวะเนี่ย ประตู แล้วกูต้องทำไง ด็อกเตอร์โว้ย อ๋อกระโดด โอเค เยี่ยมเปิดเลยน้องน้องเข้าไปก่อนเลยพี่ น้อง พี่กูเข้าไปก่อนนะเอาโหต้อง โอ้ยมึงเอามาจากไหนเนี่ยเฮีย แล้วในนี้มีอะไร โอเคโอเคโอเคกระทืบกระทืบ มีอะไรกูกระทืบไปหมดแล้วก็ประกอบสินะ โอเค อะไรแบบแบบวะ โอเคประกอบ อะไรอ่ะ คืออะไรวะ ฟิลมูนเหรอ โอ้ยชิบหาย โอ้ยชิบหายชิบหายแล้วมันมาแล้วน้อง อ๋อรอมันแล้วก็ขังให้แม่งโอเค แล้วกูต้องไปไหนต่อ แล้วถ้าเกิดกูกระโดดใช่ไหมวะ อย่าหาทำอ้าว โอ้กูได้กินมนุษย์แถวนี้ กูก็แดกหน่อยอยากแดกเนื้อคนมากเลย ย่อใช่ไหม โอเค ขาดไปน้องน้องอย่ามองขึ้นไปนะ หัวมึงหายนะ เอ้า กูก็ตกใจจังเลย แม่งเป็นกูกูมีแทงหัวเนี่ยเหี้ยขนาดนี้ เป็นกูกูแทงหัวแล้ว เดี๋ยวก็โผล่มาอีกเชื่อกูไหม ต้องลองเนี่ย เนี่ย มันเดินตามเฮ้ย นั่นกูว่าแล้วไอ้เหี้ย มานี่เร็วน้องน้องๆทั้งหลายเอาเหี้ยประกอบ ประกอบเป็นอะไรวะ ประกอบได้ นะ อ๋อตีหัวแม่งใช่ไหม เออไปหนึ่งดอกไปควาย โอ้ยเยอะครับผมโดนแรปเตอร์ระเดด แล้วก็ตามนั้นเรื่องต้องมานี้ ปิดประตู อ๋อไอ้ สวัสดีจ้า ไอ้เชี่ยคนล้ำฉลาดชิบหาย เฮ้ยอย่า ไม่ต้องตัวสั่น โอเคแล้วก็ ดันนี่ไป น้องไม่ช่วยกันเลยน้องเอาแล้วนี่อะไรวะ แล้วกูต้องทำไงอ่ะ โอ้มีจุด save ด้วย แต่ยาวเลยแล้วกัน อ๋อแล้วกูต้องกรีด แตกดิวะ เอาไม่แตกวะต้องแก้กันนี่ เอาไม่แตกวะ แตก แตกแตกหนึ่งแอนนิซินจ่ายสมห้าร้อยบาท โอเค แล้วนี่อะไรอ่ะ มีเก้าอี้โอเคโอเคตรงนี้ผ่าน ตรงนี้ save ได้ไม่ save แม่งหรอกต่อยาวแม่งเลย ตรงนี้ไปไม่ได้ว่ะ เฮ้ยกูต้องไปไหน อันนี้มีอะไรอ่ะ ตีได้ไหม โอเค ตีแม่ง เฮ้ยอันนี้ตีได้ น้องไม่ต้องกลัวน้อง อุ้ยอยากจะคอมไม่มีอะไรเลย เฮ้ย อ๋อโอเค ดีหมุนทุกอันใช่ไหม โอตี ทุบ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 แม่ง ทุบ อ๋อทุบมันติดใช่ไหม เอาเหี้ยติดเครื่องนี้ละอีกเครื่องนึงไม่ติดวะ ไอ้เหี้ยไอ้คอมกูคุย คอมที่บ้านกูหัวร้อนคอมคอมไม่หมุนเหี้ยไอ้เหี้ยติดดิวะ เดี๋ยวกูต้องกรีด ไม่เกี่ยวไอ้เหี้ย ต้องเรียงหรือว่าต้องเรียงคอมวะ เอาเฮ้ย ชิบหายละ อันนี้เหรอ อ๋อเช็คว่าเครื่องไหนติดใช่ไหม เฮ้ย ทุบมัวอะไรกูเหี้ย อ๋อนี่ประกอบได้ โอเค เยี่ยมดันต่อ เก็บเงินก่อน เยี่ยสองหมื่นแล้วเว้ย ไปเข้าล็อกเข้าล็อก yes ไง เชื่อมแล้ว สายฟ้ามาเข้าคอม เยี่ยม กูกู กูต้องไปพิมพ์ให้มัน ติดใช่ไหม ขอความช่วยเหลือ เอ้ยไม่ใช่ดิ เอา หือ อ๋ออย่างนี้ก็ได้เหรอ โอเคแล้วก็เฮด แล้วไงต่อ อ๋อไอ้เหี้ย กูกำลังโดนแดกมึงไม่ช่วยกูเลยไอ้ห่า บ่มือคุยเลยล่ะ โอเค เดินดิ โอ้ยกูจะโดนแดกแล้ว เร็วเถอะ อือเอ็ด อันนี้อะไรอีก โอ้ยเฮียนี่ยังอยู่อีก มันยังไม่ตายเหรอวะ โอ้โหเนี่ยที่มันโดนขึ้นมาแดกบนรถแต่มันไม่ตายมันให้ไส้กรอก อ้าว มึงยังให้กูไปอีก ต่อไปนี่ทีเล็กให้กูเดาไหม ทีเล็กทีเล็กทีเล็กว่าทีเล็ก จะได้จบภาคแรกเลยเว้ยยิงยาวแม่งเฮีย โอ้โหน้องเฮียน่าสงสารว่ะ หมดยังเฮีย โอเค โอเค